การสอบเทียบ pH Sensor มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ น้ำยาสอบเทียบของเราจะมี pH 4.0 pH 6.86 pH 9.18 และอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมในการสอบเทียบนะคะ จะมีน้ำสะอาด 1 แก้ว และผ้าสะอาด 1 ผืนค่ะ ทุกครั้งก่อนทำการสอบเทียบนะคะ ต้องทำความสะอาดหัวโพรบเซนเซอร์ทุกครั้งค่ะ จากนั้นนะคะกดโอเคค่ะ กดโอเคอีกครั้งเพื่อใส่รหัสผ่านนะคะ เป็น 1000 ค่ะ กดโอเค กดลูกศรด้านขวานะคะ เพื่อไปที่เมนูที่ 14 ค่ะ จะเป็นเมนู Cal นะคะ กดโอเคอีกครั้งค่ะ จะขึ้นค่า 4.0 เมื่อทำความสะอาดหัวโพรบเซนเซอร์แล้วนะคะ ให้จุ่มไปที่ pH 4.0 ค่ะ กดโอเค รอจนกว่าค่าจะนิ่งหรือประมาณ 3-5 นาทีค่ะ เมื่อค่านิ่งแล้วให้กดโอเคค่ะ หน้าจอจะแสดงค่าถัดไปนะคะ ก็คือ 6.86 ค่ะ เมื่อทำความสะอาดหัวโพรบแล้ว ให้จุ่มไปที่ pH 6.86 กดโอเค รอจนกว่าค่าจะนิ่งหรือประมาณ 3-5 นาที เมื่อค่านิ่งแล้วกดโอเค หน้าจอจะแสดงค่าถัดไปให้เราสอบเทียบค่ะ คือ 9.18 เมื่อทำความสะอาดหัวโพรบเรียบร้อยแล้ว ให้จุ่มที่ค่า pH 9.18 จากนั้นกดโอเค รอจนกว่าค่าจะนิ่งหรือประมาณ 3-5 นาที เมื่อค่านิ่งแล้ว ให้กดโอเค เมื่อสอบเทียบผ่านแล้วนะคะ ให้กดลูกศรด้านขวา กดถัดไปจนกว่าจะออกมาจนถึงหน้าปัจจุบัน ถือว่าเราสอบเทียบเรียบร้อยค่ะ ลูกค้าควรสอบเทียบเซ็นเซอร์ทุกๆ 3-6 เดือนนะคะ เพื่อความแม่นยำของตัวเซ็นเซอร์ค่ะ